ไม่เคยได้ยินเพลงของแม็กเจมานาเหนื่อยล้าก็ให้เดินเข้าป่า
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับผมบอม420นะครับวันนี้แต่งตัวแบบนี้ รู้เลยว่าจะไปไหน ก็วันนี้จะมาทำตามคำสัญญาที่ให้ไว้ว่าจะไปนอนป่า1 คืนนะครับผมเดี๋ยววันนี้ก็ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ4 โมง 5 โมงเย็นนะผมฟ้าเริ่มมืดแล้วทุกคนดู เดี๋ยวจะเริ่มออกเดินทางกันแล้วนะผมเดี๋ยวจะได้ไปทำที่พักทำอะไรทำทันนะผมเนาะไปครับทุกคน ตอนนี้นะครับทุกคนตอนนี้เราก็เดินมาถึงท้ายหมู่บ้านนะครับอีกนิดเดียวก็ จะเข้าไปถึงป่านะผมจะเป็นสุสานนะผมทางข้างหน้าตรงนี้ ลาก่อนหมู่บ้านไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้าไปครับทุกคน มาครับผมตอนนี้ก็ถึงแม่น้ำแล้วครับทุกคน ตามมาครับ ตอนนี้นะผมก็กำลังหาฟืน <laughs> เพื่อที่จะเอาไปก่อไฟนะครับผม <laughs> แล้วก็ ต่อไปนะครับผมก็จะตัดไม้ที่ <laughs> ไม้เพื่อที่จะไปล่าปลานะครับก็คือจะไปแทงปลานะครับผมก่อนที่จะดึกนะครับทุกคนเดี๋ยวต้องหาอาหารไปก่อน <laughs> ทำอาหารกินกันก่อนนะ <laughs> ตามมาครับผม มาครับทุกคนตอนนี้ก็เหลาจนไม้แหลมนะครับเดี๋ยวไปแทงปลาแล้วผมไม่รู้ว่าคืนนี้จะได้กลับเข้าไปกินไหมน้ำโดนตามมาผม เฮ้ยทุกคน มาดูนี่เร็วมาดูนี่เร็ว ดูอีกคน ผมไม่ได้เจอปลาเป็นตัวแต่ผมเจอปลาเป็นชิ้นเลย ไม่รู้ว่าใครใจดีเอามาทิ้งให้นะทุกคนโชคดีจัดเลยวันนี้ไม่อดตายละเดี๋ยวลองแทงไปดูครับทุกคนว่าจะเจอชิ้นต่อไปอีกไหม ผมว่ามันน่าจะมีอีกนะ โอ้โห นี่ครับทุกคน เจออีกชิ้นอีกแล้วครับผม โอ้วันนี้ตากล้องครับผมคนละชิ้นไม่อดตายแล้วคืนนี้เดี๋ยวลองแทงอีกสักประมาณ 3-4 ชิ้นดูครับผมเพื่อที่จะได้กินจริงๆครับผมเนาะ โอ้ย ตอนนี้ผมเราก็ได้ปลามาอีกชิ้นหนึ่งนะผมได้มา3 ชิ้นก็น่าจะพอสำหรับคืนนี้นะผมเนาะเราไม่ทำร้ายระบบนิเวศเยอะครับเอาพอที่แบบเราต้องการเอาพอที่เรากินอิ่มเท่านั้นก็พอแล้วครับทุกคน เดี๋ยวไปหาที่นอนไปสร้างที่นอนแล้วก็ไปทำอาหารกินกันเลยครับผมไปครับ ตอนนี้นะครับก็เสียบปลาเตรียมปิ้งนะครับผม เป็นปลาที่เรียกได้ว่าได้มาได้ด้วยความ ลำบากยากเย็นแสนเข็ญสุดๆไปเลยครับทุกคนเล่นเอาซะผมหนาวไปทั้งตัวเลยตอนนี้ ย่างเลยเพื่อน เอาลงไฟไปแล้วผมจังหวะนี้ เดี๋ยวมารอดูตอนสุกกันครับผมว่าจะน่ารับประทานแล้วก็อร่อยขนาดไหนนะผมเนาะปลาที่ผมแทงมาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของผม เดี๋ยวมาลองกินกันดูว่าผมว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะผมปลาที่ผมแทงมาได้ด้วยความ ลำบากนะผมเนาะ ชิ้นแรกครับผม โอ้โหฉ่ำๆนะครับทุกคนเนื้อ ไปครับผม <laughs> ไม่ใช่อร่อยครับทุกคนอร่อยแต่ผมกัดไปโดน ไอ้เลยนะตรงก้อนหินเมื่อกี้ย่างใกล้ถ่านใกล้เป็นใกล้ถ่านไปหน่อย แต่รสชาติอร่อยนะทุกคนโคตรอร่อยผมบอกเลย อร่อยจริงครับผม มาเพื่อนชน สุดยอดไปเลยครับผม ครับผมตอนนี้ผมก็ กินอิ่มเป็นที่เรียบร้อยนะผมได้แรงมาแล้วเดี๋ยวต่อไปก็ไปสร้างที่พักกันเลยครับผมก่อนที่จะดึกไปมากกว่านี้นะผมตอนนี้คือหนาวแล้วก็อยากนอนมากๆนะผมเดี๋ยวไปดูกันผมว่าที่พักเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะผมเนาะไปครับผม โอ้โห เดินมา 10-20 นาทีได้ทุกคนเจอแต่ไม้ไผ่ครับผมเจอแต่ต้นไผ่ไม่รู้จะเจอที่นอนไหมนะผมวันนี้ แล้วก็ไม้ไผ่อีกแล้วครับผม ดูจากทรงเนี่ยน่าจะไม่เจอที่นอนนะผมวันนี้เนาะเดี๋ยวยังไง ผมว่าคืนนี้เนี่ยบรรยากาศมันหนาวมากเลยนะผมเนาะคือเมื่อกี้ผมไปแทงปลามาตัวผมเปียกด้วยบรรยากาศหนาวมากครับผมน่าจะหาที่นอนบนต้นไม้ไม่ได้นะผมเดี๋ยวยังไงคืนนี้ผมขอนอนในเต็นท์แทนนะทุกคนคือผมเตรียมเต็นท์มาอยู่นะผมเนาะเดี๋ยวยังไง ขอแล้วกันนะผมเพราะว่าบรรยากาศมันหนาวแล้วก็ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วผมตอนนี้เป็นเวลา 2-3 ทุ่มแล้วก็ยังไม่เจอที่นอนนะผมเนาะยังไงเดี๋ยวขอกางเต็นท์หน่อยนะผมเนาะคอนโดเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวยังไงไปตอนกางเต็นท์หน่อยนะผมเนาะ เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ยโทนกวางกวางตามมาเฮ้ย กวาง เฮ้ยเฮ้ยอันนี้เฮ้ยโอ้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  โอ้ โอ้กวางตัวโคตรใหญ่ทุกคนเห็นปะเมื่อกี้กล้องเห็นเปล่า
เห็นนุ่นตานุ่นไปเลย
โอ้ทุกคนกวางวิ่งเร็วจัดเลยอะน่าจะตามไม่ทันนะครับผมเหนื่อยฟรีเลยเดี๋ยวไปหาที่กางเต็นท์ต่อดีกว่าครับผมเนาะ มาทุกคนตามมาผม ครับผมก็หลายคนอาจจะแปลกใจว่าไฟมาจากไหนนะผมคือพอดีว่าผมพก ไฟฉายมาอันหนึ่งนะผมเผื่อว่า แบตของมือถือหมดนะผมเพราะว่าแบตมือถือของผมเป็น iPhone กลัวแบตหมดก็เลยเอาไฟฉายมาสำรองนะผมเนาะ หนึ่งครับผม โอเคครับผม ประมาณนี้ก็น่าจะพอนะผมสำหรับใบตองในการเอาไปลองเต็นท์สำหรับคืนนี้นะผมเนาะ น่าจะประมาณนี้ครับผมสำหรับ ลำปูใบตองนะผมน่าจะ ไม่หนาวนะคืนนี้ เพราะว่านอนในเต็นท์เนี่ยมันได้ความอบอุ่นนะผมถึงแม้ไม่มีผ้าห่มก็ น่าจะไม่หนาวน่าจะไม่หนาวมากนะผมนะคืนนี้นะ
หนาวครับ หนาวแน่นอน
หนาวจริงครับผมตอนนี้หนาวมาก ไปครับผมเดี๋ยวไปหาฟืนต่อนะครับทุกคน ครับผมตอนนี้ผมก็ได้ผิงไฟจนกางเกงกับเสื้อของผมแห้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ดึกมากครับผมใกล้จะเที่ยงคืนแล้วบรรยากาศก็หนาวมากด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวยังไงไฟตรงนี้ก็เดี๋ยวปล่อยให้มันดับเองแล้วกันนะผมเดี๋ยวผมขอตัวเป็นนอนเลยแล้วกันนะครับคนดูวันนี้นะเพราะว่าเดินทางเหนื่อยมาทั้งวันนะครับผมพรุ่งนี้จะได้ตื่นเช้าแล้วก็กลับเข้าหมู่บ้านกันนะผมนะทุกคนนะ คืนนี้ก็ นอนข้างในเต็นท์นะผมนอนแบบ ไม่มีผ้าห่มนะผมคืนนี้ โอ้ หนาวสุดยอดเลยครับทุกคนนี่ขนาดผมเอาใบตองมาลองแล้วนะ หนาวจัด ไม่รู้ว่าคืนนี้ จะรอดไหมนะผมทุกคนเนาะ ถ้าผมได้ลงเข็มนี้ก็แสดงว่าผมรอดนะผม <laughs> หยอกหยอกไม่ตายหรอกโดนแค่นี้เดี๋ยวยังไง ผมกับตากล้องขอตัวนอนด้วยกันนะครับคนดูเดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมถ่ายให้ดูนะผมเนาะโอเคครับผมยังไงก็ฝันดีครับทุกคนไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับ ครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้านะครับทุกคนเข้ามาดูข้างในกันผม เมื่อคืนนี้บอกเลยว่าหนาวสุดๆไปเลยครับน้ำค้างยังอยู่เต็มเลยครับทุกคนนี่ กว่าจะเช้าเนี่ยสะดุ้งตื่นไป 4-5 รอบเลยครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา6:30แล้ว เดี๋ยวผมก็ต้องเดินทางกลับหมู่บ้านแล้วนะผมเนาะยังไงก็ขอบคุณคนดูทุกคนมากๆนะผมที่อุตส่าห์อยู่ดูแล้วก็รับชมจนถึงตอนนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไรเนี่ยคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับทุกคนเนาะถ้าคอมเมนต์ไหนที่น่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้นะผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคนขอให้ถึง 20,000 sub ไวๆนะผมเนาะยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม